ทางรวยของเราจากวันนั้นที่เราเก็บขยะยังเอามัน
วันนี้ก็ยังเก็บขยะอยู่
น่าคุยอ่ะรู้จักไหม ว้ายเมลอนโตแล้วต้องเอาไปให้เกมเทรียส
เอาไปด้วยสิมาด้วย
แล้วพวกมาเก็บมาเก็บ อันนี้ก็โตแล้ว
เอาเก็บเมลอน
มันโตไม่เหมือนกัน
เก็บเมลอนได้นะ เมลอนเมลอนที่เป็นทองอ่ะที่เป็นดาว
อ๋อ 5 อันใช่ไหม
ใช่เลย ที่เพื่อนมีเปล่า
มี กูมี3 อัน
ก็มีหนึ่งอัน
ครบแล้วมั้งอะ
มันอยู่ในกล่องกล่องนี้ เออขาดอีกหนึ่งอัน
ตรง
อ๋อแล้วก็
ตรงไหนวะ
กล่องสีเขียวอ่อนน่ะ
อ่า หมักเขาให้ที่เหลือขายนะ
ขายไปเลยขายไปให้เดมิเทสด้วยนะ
อ่า ขาย
แล้วก็มีเอาพริกไปให้ลุงจอร์จด้วย
อ๋อพริกให้จอร์จจอร์จ
รับภารกิจไหมอ่ะ
รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไงวะมีขนาด
<laughs> ก็มันเพิ่งมาไง
เบอร์เกอร์ พริกอยู่ไหนวะ
พริกอยู่ในกล่องสีเขียวอ่อน
โอเค ไป
ไปไหนดี
ไป กูจะไปหา จอร์จแล้วก็ไปหา
ไปหาจอร์จด้วย
<coughs> ไปหากรินกับเดมิเทรียสเฮ้ยไปหาเดมิเทรียสกับโรบิน
งั้นเดี๋ยวกูไปหาป้ามานีเองกูไปซื้อเป็ด
น่าสนใจ ตอนนี้ก็ต้องไปหาจอร์จก่อน
จอร์จ
จอร์จี้ คุยโชว์เลยเดี๋ยวก่อน
อ๋อ
อุ้ย
จอร์จ
คุณอเล็ก หุ่นเธอดูดีจังทำงานทั้งวันเลย
ไปหาธนานอะไรกูเพิ่งได้
เฮ้ย
quest เมื่อกี้เลยจอร์จมึงนี่นะ
เดี๋ยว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 หาเรื่องหาเรื่องจะกินแม่พริกอ่ะ
เออกูเพิ่งได้ quest เมื่อกี้แล้วก็เอามาให้เลยเนี่ยบอกกูไปหามานาน โถยเพื่อนดูดิ
อุ้ยมึงโคต
เอาไปคุยขยะมา
รดวงดีเลยอ่ะ อุ้ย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 ไป
<laughs> อ๋อจะไปหาเดมิเทสก่อนใช่ไหม
แยก ใช่เราจะไปหาเดเมทรียสแล้วก็ไปหาโรบุน แล้วก็ตัดไม้ทำลายป่าต่อ
เดมิเทสตรงไหนวะ อ๋อเดมิเทสเดินอยู่ข้างล่างเพื่อน
อ้าวไอ้ห่า เธออยู่ข้างล่างไหนวะ
นี่อยู่ตรงบนบ้านจอร์จน่ะ
อ้าว อะไรตรงนั้น
ดีนะไม่เดินขึ้นไปข้างบน ไปก่อนนะไปหาป้ามานี้
กูเดินจะถึงแล้ว กูเดินจะถึงแล้วอ่ะ
<laughs> สายตากูเหลือบไปเห็นมันเดินอยู่
อีกนิดหนึ่งก็แบบว่าจะเปิดประตูแล้วอ่ะ
ข้าง
โอ้สายตาเพื่อนยังกระเยียว
<laughs> เอาวะ
เฉียบคมนมกิบ
ป้ามานีขายเป็ดตัวละกี่บาทน่ะแพงเปล่า
3,000
โอ้โห
เท่าไหร่อ่ะ
ถามจริงไม่รู้เหมือนกัน ยังเดินไม่ถึงเลย
ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้น
มีขายเป็ดไก่อ่ะเป็ดต้อง
เอ้า อัพก่อนเหรอ
เป็ดน่าจะต้องรออัพก่อนปะ
ไข่ไก่ก่อนก็ได้
ตัวละ800มีไปกี่ตัว
กูยังไม่ได้ประดิษฐ์หุ่นไล่กาไม่ได้ตามหากางเกงในกางเกงยังไม่ได้หาเบียร์สด อะไรยุกะโหลก แล้วก็เดินไปล่างข้างล่างๆเพื่อที่จะปลูก สิ่งที่เรียกว่า วิ
เอ้ย
ข้าวโพดไหมอาบิเกล
อีกตัวหนึ่ง
อ้าวไม่เอาเหรอ
อาบิเกลต้องเอาแร่ให้
อาบิ อาบิเกลบอกว่าบอกฉันหน่อยสิฉันควรไปทำอะไร
ไปกินไงอาบิเกลชอบกินแร่นะแต่ว่า
อือหือ อาบิเกลกินได้
เจออีกตัว
ว้ายฟ้าร้องฮึมฮึมฝนตกพำพำ
เนี่ย
เออดีแล้วชอบเลยฝนตกฟ้าร้องนี่ก็เหมือนกัน คือคนแบบว่าไม่ชอบอ่ะนะ โอ้โห
นั่งขำชื่อไก่ตัวเองอีกแล้วนะ
มันตั้งชื่อไก่ว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอกหรอก
เดี๋ยวจะไปสำรวจ อะไรอ่ะ มันปลูกอันนี้ได้แต่ว่าอันนี้มันดอกว่าไม่เข้าใจอ่ะ จะไม่เข้าใจใช่ไหม
โอ้คลิก ครบแล้วสี่ตัวพอแล้ว
อัปเกรดบ้านได้ยัง
ได้เลย
อยากทำอะไรกินแล้วไม่ใช่อะไร เราก็จะเดินไปหาที่ปลูกต่อเราต้องกระจายการปลูกให้เราจะได้สนุกในการหาไม้ตัด
อะไรวะ
เราปลูกในที่เดียวกันเรามันจะแบบ easy ไง easy เกินตัดไม้ง่ายเกิน ก็จะกระจายกระจายไป โอเค แต่แล้วเราก็จะเตรียมตัวไปนอนนะไม่ใช่ ฮัลโหล ฮัลโหลอนิชา
ใครอ่ะ
อนิชา
อาวิ่งตามทำไมน่ากลัว
กูเป็น imposter ไม่รู้หรอคะ
อย่ามาอย่าเข้ามาใกล้
imposter จะเจือน ขอซีด ซีด ซีเตอร์ เออไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ
อะไรอ่ะ
ชีสอ๋อเนี่ย
กล่องชมพู
10 1 2 3มาไม่ครบนี่หว่าอ๋อเราตัดจากข้างล่างนี่หว่า ถ้าเราว่างก็ทำไปเลยงานเงินทำให้มันเพลินๆ ตอนนี้เรากำลังเดินหาต้นไม้ที่มันดอกโอ๊ก อยู่
แต่สีขาวน่ารักเหมือนเป็ดเลย
ไก่สีขาวน่ารักเหมือนเป็ด
<laughs> ใช่มันเหมือนเป็ดเลยมันปากเหลืองๆตัวขาวๆอะ
ไก่ ไก่เป็ด แล้วลูกเป็ดสีเหลืองลูกไก่สีขาวเฮ้ยกบกระโดดลงน้ำแบบน่ารัก
ไม่ไกลไหม น่ารักเอากบไปเลี้ยงอีกปะล่ะ
ไม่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  ไม่
ทำไมอ่ะ
สงสารมันไม่อยู่ตามธรรมชาตินั่นแหละแล้ว เราอย่าไปทำอะไรมันเลยให้มันอยู่นั่นแหละดีละมันอยู่บางสิ่งบางอย่างมันอยู่ในที่ของมันก็ดีแล้ว พูดจริงนะ พูดจริงนะไม่ได้มีแอบแฝงเลยพูดจริง
เชื่ออยู่เชื่ออยู่ยังไม่ได้บอกว่าไม่เชื่อเลย
ไม่ได้เลยไม่ได้
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
โอเคตามนั้นเถอะถ้าเป็นว่าไงก็ว่างั้นตามนั้น เอาเลย
ไหนขวานขวานทองอยู่ไหน
ของต้องอยู่ที่ตัวกูกูกำลังตัดไม้อย่างเมามัน
อ้าวมันก็ตัดไม้ไปเลย
เพื่อนจะเอาไปทำอะไรหรอ
จะเอาไปตัดฮาถูก
โอ้ เดินผ่านแล้วติดตัดมาให้
ได้อุ้ยมา นี่ก็มาเหมือนกัน
ทำไมเอาสะใจอ่ะ ตามเหมือนด่าใครด้วย อาหารหุ่นทำอะไรวะ
เก็บไว้เผื่อต้องใช้ ตามไว้ก่อน มันจะเอาไว้สร้างคอกม้า
ท้องหมา
ไม่เห็นแล้วด้วย
เฮ้ยวันนี้สลามเต็มเลย
วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยวะเดินเล่นเดินไปเดินมา
การไม่ทำอะไรเลยก็ถือเป็นงานอย่างนะเพื่อน
เข้าใจปะไปตกปลาไปดีกว่า
ความ ลง อืม ว่าสิเราไม่ได้หรอกสลาม เรากำลังตี hardwood ตามที่เพื่อนบอกอย่างเมามัน
เก่งมาก เก่งสุด
hardwood บ้านเราก็ drop ทุกวันนะ
ไอ้ข้างบ้านนั่นแหละที่เราไปตีมันน่าตีไง
มันเชี่ยวใช่ไหม
ใช่มันแบบน่าเอาขวานไปทุบเลย
หาเรื่อง เทพแห่งป่าพิโรธไอ้พวกนี้เรามาตีไม้ทุกวันเลยไม่เคยจะเอามาปลูกกันบ้างเลยนะเทพแห่งป่าบอกกูมาป่าบอกใช่ไหม
เอาปลูกให้ปลูกป่าให้สวน
ป่าพิโรธ
อุ้ยง่ายกันเลย
นี่ไอ้
ฮะ
ทวิตเตอร์ที่มึงไปสั่งไอ้หน้าบ้านไว้อะเขากำลังเริ่มแพงแล้วรอบตาย
จริงเหรอ
เออเขาโพสต์ให้กูเห็น
อะไร ไม่ได้เข้าทวิตเลยช่วงนี้ ไปดูกันหน่อย แต่ของกูคิวตั้ง50กว่าเนี่ยนั่นขนาดกูแบบ แบบสุดรีบแล้วนะ
<coughs>
เอาว่าเริ่มแพ็คแล้วจริงด้วย
โอเค อ้าวดึกแล้วเหรอโหวันหนึ่งหมดไปแต่ว่า
เอ้าเขาส่งแล้วนี่หว่าของกู
จริงเหรอ เอ๊ะ
อืม ใช่กูเห็นเหมือนมีเลขแท็กแล้วว่ะ
เอ๊ะเท่ว่ะ
เอาว่า เดี๋ยวค่อยมาดู
ว้า ว
ไม่ต้องรีบนอนกองรีบนอนไปดูกอง
อืม
ไหนเลย
อันนี้เราจะเตรียมไว้เพื่อที่จะ เอาไปปลูก
ทำแล้ว
นอนด้วย เฮ้ยเผาโกสักหน่อยดิ โกโก เอาแหละไป ไปนอน
โอ้ส่งแล้วจริงด้วยตื่นเต้นว่ะ
โอ้ยตื่นเต้นแบบมุ่งแก่นะเรากูก่อน
อื ม ได้เลย
เออของกูมาค่อยแลกกันส่ง
ได้เลยเอารอของมึงมาแล้วค่อยส่งพร้อม
อืมมึงสั่งของปีใหม่ไว้เลยนะกูกำลังสั่งของปีใหม่อยู่
ได้เลย อะไรเอาเงินเดือน
แล้วส่งมา ส่ง
เดือนนี้ออกก่อนนะ
เงินเดือนไว้ส่งมาพร้อมกันเลยนะในกล่องนั่นอ่ะ
ได้เลยแต่จะหยดใส่ไปทุกอย่าง จะเอากล่องใหญ่เท่าอะไรเดี๋ยววะเนี่ย
เอ้ย ใส่ตังค์มาด้วย
ไม่มีอะไร
ใส่ตังค์ไม่มีตังค์กูไม่เอา
20 บาทเอาไอดีไปไหมเดี๋ยวกูใส่ไอดีลงไปในกล่อง
อือฮึไออะไรนะ ไออะไรนะอุ้ย7,000นะ
อืม มาเราเริ่มร่ำรวยแล้วอ่ะเพื่อน
แน่นอนเพื่อน เรามันสุดยอดไง
โอ้โคตรเก่ง
อุ๊ยมือไม่โดน แล้วก็อันนี้แล้วก็ต่อไปก็เผา iron bar iron bar แล้วก็
โอ้ยที่บ้านฝนตก
ที่บ้านไหนบ้านชีวิตจริงเหรอ
ฝนตก ได้เลยมันจะไปกิน
บ้านตกนะช่วงนี้กำลังหนาว
ตกทุกวันเลย
มันจะตกแล้วมั้ง ที่แบบว่าพอเข้าเดือนพฤศจิกมันก็เริ่มหนาวแล้วอะ
อ๋อ
มีลมด้วยนะสดชื่นเลยอะแบบขับรถไปทำงานนี่แบบว่าตัวพี่ตัวขาวตื่นตัวโดยไม่รู้ตัว
โอ้นั่น ธุรกิจแล้วเหรอเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ได้ดูไก่เลยเงาน่ารัก
น่าจะไปดูไก่ ไก่น่ารักจะตาย
อู้
มาก
มาแล้ว ไก่ร้องกุ๊กกุ๊ก
<laughs>
ต้องเป็นกุ๊กกุ๊กไก่แน่เลยตัวต่อไป เกิดก่อนไข่ ควายอ่ะเกิดก่อนไข่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ กาลูกกุ๊กกุ๊กไก่ร้องกุ๊ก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 ไก่เอกเอกเอกโอ้ย
ไก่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 
กูแบบว่า
<laughs> เอ้ยไอ้ดีทำหน้าไม่ดีเลย ตกสักที เอาไปสร้างยุ้งฉางไว้เพื่อนพุ่นไปอัพบ้านมายัง
โอ้ยยังเลยเนี่ยกำลังจะไปวันนี้เนี่ยแหละ
โอ้โหเพื่อนจะไปสร้างบ้านหลายวันแล้วนะ
ถ้าซื้อฟาร์มซื้อสัตว์ไง ตอนแรกบอกว่าจะซื้อสัตว์กูก็เลยปล่อยให้ซื้อสัตว์
เออ
ว่ามันจะเดินผ่านได้ไหม
เราร่ำรวยแล้วเพื่อน
อะไรของกูวะ เออ 1 2 3 4 5เฮ้ยมันจะ drop ปะวะ ไว้ที่อื่นดีกว่าถ้างั้นอะ
กูก็ได้แล้วนี่หว่า
อะไรวะ
pickaxe เอาไปอัพต่อเลย
อุ้ยเอาของกูไปอัพดิ
ของมึงอะไรแล้วอ่ะ อัพพร้อมกันเลยมึงเอาไปเอาของมึงไปอัพแล้วกูเอาของกูไปอัพได้เหมือนกัน
pickaxe จริงเหรอเฮ้ย
ใช่
ของกูต้องเป็นอะไรวะ gold iron iron แล้วอะไรต่อวะ
go go go
iron แล้ว gold เหรอ
ใช่
แล้ว gold ต่อ1 2 3 4 5พอดีเดินผ่านบ้านโรบินไปอัพไปเลยไปอัพบ้านเลยดีกว่าอุ้ยรวย เห็นไหมทุกคนเส้นทางรวยมันกำลังมาแล้ว
มาแล้ว อัพได้มันได้กี่บาทอ่ะ
โอ้ยฟ้าร้องดังมากเวอร์
หึ
ฟ้าร้องดังมาก ในเกมอ่ะไม่ใช่ในชีวิตจริงเอาไปให้หมดเลย
โอ้อัพกูตั้ง10,000เลย
อุ้ยจริงเหรอ
รับเลย
อัพเลยเหรอ
ใช่
โอเคอัพเลยก็ได้
เอาเลย อัพบ้านมันกี่บาทอ่ะ
อัพบ้านมัน10,000
โอ้ยเหลือเบื่อ
อ่ะสุดยอดใจเปล่าอ่ะ
<laughs> รวยไปเลยล่ะโคตรรวย
ใจเสีย <laughs> เขาเรียกว่าการลงทุน
ได้ปะเอาได้ไหม
อัปเกรดได้ ไป
นั่นแหละสุดยอด
เอาปุยเอาปุยเอาปุย
สองอย่างรวมกันเลย เอาไปไหนต่อเนี่ย
ก็ จะไปบ้านโรบินต่อ
ต้องไปตกปลาดีกว่าหาตังค์
อยากได้โทเทมแล้วเนี่ย
โอ้ยอยากได้เสาวาร์ปแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ กูไม่ชอบเดินอ่ะ กูเดินแล้วเผื่อ <laughs> ไปขั้นนั้นเลยเหรอ <laughs> ไอ้เหี้ยฟันสูงกับกูอีก
<laughs> เอาไปทำไมโทเทมเปลือง
เปลือง
ใช่เสาวาร์ปไปเลย
เปลืองทรัพยากรสุดๆไปเลย เอาแหละโรบินวันนี้เราจะมาอัปเกรดบ้าน
<laughs> เพื่อนบอกเสียงดังทำไม
<laughs> ดีใจ
เพื่อนงง
อะไรนะโรบินตกใจอ่ะ
เพื่อนงงแบบเออ
เป็นอะไรเป็นอะไร
งง
นายกแล้วกลางเมืองเลยอ่ะ ถึงปากทำไม มีของเราก็จะเก็บเพราะว่าเราสุดขี้งกมากเลยด้วยความที่เราขี้งกมันก็ทำให้เราเติบโตไวนะคะทุกคน
เอามา
ทุกอย่างคือการลงทุน you know น่ขนาดทำนู่นทำนี่ตังยังเหลือ 17,000 อะ
รวย
ทำได้ไงอะ
รวย
ทำได้ไง
การลงทุนมันเป็นการลงทุน
ทำลงไปได้ยังไง
<laughs>
<laughs> โอ้ยทางนั้นเราก็ลงเหมืองไม่ได้สิ2-3 วันนี้
ใช่เลย
ก็เอาอันนี้ไปเผาต่อเอ้ยนี่เผาต่อ อันนี้ขาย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 หมด ปึ๊บปึ๊บอันนี้เก็บไว้ไม้ไม้ไม้ ไม้ใหญ่ ไม้ยาว
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้
ไม้ยาว ไม้ยาว ไม่ใช่ เอิ่ม นี่ ก็เผาต่อ งานเผาคืองานถนัดของเรา
เอาอะ
เอาเผาเก่งมากเวอร์ ไม่ได้เก่งธรรมดาเก่งมากเวอร์
มากเวอร์ด้วย
อ่ะ เอ๊ะไม่เอาดีกว่า เอาไว้นี่แหละ ไว้นี่แหละ เราก็จะไปตี hardwood ต่อ <laughs> ไม่ทำมาไม่รู้ทำอะไรก็ตี hardwood
อืม ไม่ทำหาอะไรเลย
ว่าจะลงเหมืองมันก็ไม่มี pickaxe ไงเราก็ทำอย่างอื่นตีไม้ตีไม้ตัดไม้ตีไม้ตัดไม้
ไม่มีแอคแล้ว
ฉันก็อยากเดินไปเสวนาคนในเมืองนะแต่ว่าไม่มีของแจกอะก็แบบเขาไม่อยากคุยด้วยไงเออใช่เดี๋ยวพอเรามีของแจกนู้นเดี๋ยวก็ให้นู่นให้นี่นะคน
เอาไม่ลงมาเลย
ตีไม้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญนะคะในการจะทำให้บ้านเมืองของเราเติบโตดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยนั่งพูดเฉยๆ
เอา
โครงการนู้นโครงการนี้มาก็ไม่ได้ใช้จริงๆหรอเรื่องอะไรวะเนี่ยเรื่องตัดไม้
เอา <laughs> ไปละไปไกลละ
เรื่องตัดไม้เรื่องตัดไม้ใช่ไหม ไปไกลไอ้ที่ไปไกลเรื่องต้นไม้ทั้งนั้นแหละ
ได้ตัดมา
นะใช่ไหม
ได้ได้ได้
เอาฟาร์มธีมสีอะไรดีว่าวิวันนี้วันศุกร์มีขายของป้าขายแพงมาขาย
เออป้าขายแพงมีกาแฟขายป้ารู้อร่อย
ป้าเหมือนแบบว่า บวก ภาษีเพิ่มอ่ะ กาแฟเหรอไม่มีอ่ะมีอะไรไหมคุกกี้อะไรวะ
โอ้ ไม่มีกาแฟ
ไม้ก้อน
เลย
ขนาดแถมตกปลาอะไรวะหุ้นเหรอ แล้วก็มี ป๊อปปี้ดอกป๊อปปี้อ่ะฮะอ่าฮะอู้ขายแพงจัดของแต่ละอย่าง โอ้ โอ้ขายแพงเกิน
<laughs> ป้าขายแพง
ผมฉันนี่ร้องกรี๊ด ตรงนี้รกอะเคลียร์ทาง
ทำไมเราขายราคาแบบเราไม่เลือกราคาเองอะ
เอ้าเราน่าเลือกราคาเองได้เนาะ
อาจจะขายให้แพงๆเลย
ตี hardwood ป้าเขาบวกภาษีนำเข้าไง เหมือนบางประเทศอะที่แบบบวกภาษีนำเข้าแบบเวอร์ๆอะ
<laughs> รู้เวอร์เลย ประเทศไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่อยากพูดมากเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นกบฏ
<laughs> เอาอะ
สลามสีฟ้าที่มันใช้ยากขึ้นหน่อยถึงปานกลาง
กินหน่อยถึงปานกลางเลยเหรอ
ใช่ ไม่ โอ้ยกระดงกระดง ถ้ากูโดนสลามในป่าตีตายนี่คือแบบว่า ฮะไม่ต้องพูดเลย
อืม
ผมเงียบเลยทันที หมูป้าน่ารักสุดๆแล้วอยากได้หมูป้ามาเลี้ยงอ่ะ
หมู
หมูอ่ะหมูที่ลากรถอ่ะ
อ๋อ
ปกติฮารูดเอาไว้ทำอะไรวะ
เอาไว้ทำอะไรวะ อาจจะทำคอกม้าได้นะแล้วก็พวกอัพของวะไม่แน่ใจ
อ่า
โอ้ของเต็ม ได้ไงเนี่ย
อุ้ยแน่นเกิน
ได้ไง
ว้าว เอาแหละ โอ้ แล้วเดี๋ยวก็เผาไอ้นี่ต่อ ควอต <laughs> ออกเสียงไม่ถูกสักที
หัว
ควอต ควอต ควอตควอซื่อ
ไม่ต้องเผาเยอะก็ได้นะ
ควอซื่อ
เผาขยะบางทีก็ได้นะ
อ๋อเหรอ
ใช
มันใช้เยอะไหมอ่ะ
่ ไม่เยอะมันใช้อย่างละอัน
อ๋อ อุ้ยที่มันมีแค่สี่อันเองอ่ะ
เอาเผาไว้ก็ได้นะ
อืม เผาแต่ว่าไม่ต้องแน่นมาก
ใช่ใช่
แน่นปานกลางก็พอ
อืม
<laughs> แน่นปานกลาง
แน่นไม่มากแน่นปานกลาง
อืม ใช่ อืม
อ้าวทุกคนอยู่ในซาลูนหรือเปล่าวันนี้วัน
โอ้ยวันนี้วันเสาร์วันเสาร์พ่อมึงดีวันศุกร์ไอ้ควาย
วันศุกร์กูเพิ่งพูดว่าวันศุกร์เนี่ย
ปากมันไปก่อนนะปากไปก่อนสมองตลอดเลย
หมอ ไอ้เคน
เชนที่แปลว่าเปลี่ยนวิวิวิลั่นลั่นลั่น ไม่นะโอเคเหมือนเดิม โอเคเหมือนเดิม นะ
ป้าแพมมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วป้าแพมแอบตีกากับกัดปะเนี่ย
อืมไม่ใช่
อ่าคิดนะ
ไม่นะ ป้าแพมติดเหล้า
อ่าคิด <laughs>
ป้าแพมเพลิดเพลินในการกินเหล้ามากกว่า
ติดเจ้าของร้านเหล้าหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ย
เนี่ยติดเจ้าของร้านเหล้าหรือเปล่า
กล่าวหาหรือเปล่าคะซุบซิบหรือเปล่าข่าวซุบซิบหรือเปล่า
<laughs>
ซุบซิบหรือเปล่า
มาทุกวันเลยเนี่ย
โอ้ ว่าไม่ได้เด้อ
<laughs> นี่เราซุบซิบยันตัวละครในเกมเหรอเนี่ย
อ่าฮะแน่นอนแน่นอนเช่น อ้าวคือคุยกับเพื่อน
ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
นี่คือการคุยแบบว่าติดสปีด ทุกคนไปหมดแล้วเหรออ้าวกูมาช้าหรือเปล่าเฮ้ยได้เกมในเกมสักที
ได้ทุกคนกำลังจะกลับบ้านแล้ว ขายให้หมดเลยขายขายขาย
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะตอนนี้มาว่ะวันนี้มันได้ว่ะวันนี้มันมาว่ะ
จริงๆนะ
อุ้ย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 ว้าย อ๋อตอนนี้มาตอนนี้มาตอนนี้มา ตอนนี้มาตอนนี้มาอุ้ยพอดีเดือดไม่เดือดไงแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมาแล้วครับยังไงโอ้มาใครก็มาใครก็มา เล่นยังไงวะนี่คือ
มันตีหนึ่งแล้วนะ
เข้านอนอัดกูเลยเหรอเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยตายแล้ว คือแบบว่าน้องเขาวิ่งเร็วมากเลยอ่ะน้องแบบว่ากูตายเลย
จะตีแล้วนะ
ถ้ากดดันกูตายเลยกูไม่ได้โทษมึงกูไม่ได้โทษมึงแต่ว่ากูจะตายแล้ว
1:20แล้วนะ <laughs>
คนไม่หรอก เดินทางไม่ได้ยังไงวะ
ตีหนึ่งครึ่งแล้วนะ 1:40แล้วนะ
เร็วเร็วเอ๋เร็วกว่านี้คุณเดครับ จังหวะนี้แหละเอวิ่งเอ
50แล้วนะ
เอ โอ้ยอย่านะ มานะ
ไม่ทัน
ว้า ตายปากทางอย่างน้อยกูได้อยู่อาณาเขตฟาร์ม
เพลงลงไปแล้วเสียตังค์ด้วยเนี่ย
แบ่งลงตบเลยเสียตังค์ด้วยเหรอ
น่าจะเสียนะเห็นตังค์รถเมื่อกี้
ตังค์ต้นหรือตังค์เพิ่ม
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วมาเป็น Japchaay ของพวกเรา อย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะ